ค่ะทุกคน เราจะไปไหว้ไอ้ไข่นะคะ ไปขอเลขด้วยค่ะ ว่าไข่จะให้เลขอะไรเรานะคะ ไปกันค่ะ มาค่ะทุกคนมาไหว้ไอ้ไข่กันนะคะ นี่นะคะไอ้ไข่ ไอ้ไข่จากวัดเจดีย์นะคะ วันนี้วันที่ สี่เอ่อวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ด มีนาคมเนาะ วันมาฆบูชานะคะ วันนี้วันพระใหญ่นะ เราจะมาขอไอ้ไข่นะคะ ขอเลขขอโชคขอลาภวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จุดธูปกันก่อนค่ะ จุดธูปเสร็จแล้วนะคะ เรามาไหว้ไข่กันค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม วันนี้วันพระนะไอ้ไข่นะ วันมาฆบูชา ก็ขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ ขอให้ไข่ให้โชคให้ลาภงวดวัน วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ขอให้ไข่ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยค่ะ นะคะ สามตัวรางวัลที่หนึ่งแตกๆเลยนะคะ สามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะ ขอให้ไข่ให้โชคนะคะ มันหมันนะ เดี๋ยวมาจุดธูปกันนะคะ จุดธูปกันนะคะ ติดยังเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดแล้วนะ เราจะไปปักบนส้มโอแล้วกัน ขอให้ไข่ให้โชคให้หมานนะคะ สามตัวแตกๆเลยนะ นะคะ ติดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไข่จะให้เลขอะไรนะ ขอให้เฮงๆมันหมานนะไข่นะ ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ร่ำให้รวยจะได้มีเงินมาซื้อของเส้นของไหว้ นะไข่นะ วันนี้เรามาไหว้ก็มีน้ำแดง มีส้มโอ มีขนม โก ขนมโกลูกปลานะคะ น่ากินมากเลย นะ เลขธูปที่ตัวที่หนึ่งก็จะมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ว่าไข่มันจะให้ตัวไหนเนาะ มันจะเป็นเลขห้าเนาะ เหมือนจะเป็นเลขห้ามาแล้ว นะ ใกล้แล้ว รอแป๊บหนึ่ง ถวาย สามตัวแตกจะซื้อไก่มาถวายหนึ่งคู่ นะ คู่นี้เลย นี่คู่นี้เลย คู่นี้ นะคะ ขอให้แตกสามตัวนะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ เลขห้าค่ะ ตัวแรกเลขห้ามาแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ในห้องพระนะคะ ทุกคน ไอ้ไข่อยู่ในห้องพระเนาะ นี่ค่ะ มีพระอยู่ตรงนี้ นี่ในห้องพระนะ ไอ้ไข่ก็อยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ ไอ้ไข่อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ รออีกสองตัว รออีกสองตัว ตัวที่สองมาแล้วค่ะ เลขแปดค่ะ ตอนนี้มาสองตัวแล้วเนาะ ห้าแปด ห้าแปดค่ะ รอลุ้นอีกหนึ่งตัวนะคะ ของเล่นไอ้ไข่นะคะทุกคน เนี่ยมีรถ รถอะไรเขาเรียกรถแมคโคร มีชุดทหาร มีปืน มีหมวก มีดาบ มีดาบ ซามูไร มีดาบซามูไร นี่เขาเรียกว่าดาบอะไรอ่ะเนี่ย นะ ของเล่นไอ้ไข่นะ มีเยอะแยะหลายอย่างมาก นะ เพราะเราถูกหวยเราเลยเอามาแก้บนเนาะ มีเครื่องบิน มีทหาร ไม่ตกก็เห็น เครื่องบินบังคับนะ มีเครื่องบินบังคับ มีทหาร ไอ้ไข่ก็จะชอบประมาณนี้นะ แล้วก็มี ปืน อะไรอีก หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็มีนะ ซุปเปอร์แมน นะ ซุปเปอร์แมน นะ ของเล่นไอ้ไข่ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีเยอะกว่านี้เยอะเลยในตะกร้าเนี่ย เอาไปบริจาคเด็กก็เยอะแล้ว นี่ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เพราะสิ่งสิ่งไหนที่เขาชอบมากๆเราก็เก็บเอาไว้ แต่ถ้าเด็กมาบ้านเราเราก็จะ เอาให้เด็กไปเล่นกันนะ มารอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวที่สามเนาะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย เลขสวยมาก อย่าเจอเลขดังก็แล้วกันเนาะ ห้าแปดเจ็ดตัดเล่นนะคะทุกคน ห้าแปดเจ็ดตัดเล่น ห้าแปดห้าเจ็ด แปดเจ็ด อย่าเจอเลขดังนะ ขอให้ซื้อได้นะ ขอให้แตกสามตัวตรงๆนะจ๊ะ เนาะอย่าลืมตัดเล่นนะคะทุกคน เลขสวยชัดเจนมากเลย ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ ปังๆค่ะ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆหมานๆนะ ขอให้ออก <coughs> ตรงๆสามตัวแตกๆ แต่ก็อย่าลืมตัดเล่นนะ เพราะเราไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรเนาะ ทุกคนคะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เพราะแอดเชื่อแอดถึงได้ทำเนาะ นะคะ ก็มีโชคกับไอ้ไข่ก็หลายรอบแล้ว ก็หวังว่ารอบนี้ก็คงจะให้อีก นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเลขเจ็ดดูเลขเจ็ดดูเลขเจ็ดดูไฟ เขาไปตรงเลขเจ็ดเลย นะคะทุกคน อย่าดราม่านะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะคะ นะคะ ขอแค่แนวทางเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นแค่แนวทาง เราไม่รู้หรอกว่า จะออกอะไรขนาดเราเป็นคนเรายังไม่รู้เลยว่าหวยมันจะออกอะไรเนาะ แล้วเทพจะรู้ไหม ไม่แน่ เทพอาจจะรู้มากกว่าเราก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ก็ ลองดูนะคะ ลองดูขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆหมานๆค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ